สวัสดีครับ ผมนายณัฐกิจ พนุมาตรครับ ครูโรงเรียนบ้านสัตหีบ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Application บ้านสัตหีบสคูลนะครับ ก็หลังจากที่เรากดเข้าแอปมาก็จะพบกับหน้าต่างนี้ครับ ก็จะเป็นพวกสาระข้อมูลข่าวสารต่างๆ อัปเดตนะครับ ในที่นี้จะลงในส่วนของรับสมัครนักเรียนออนไลน์นะครับ ต่อมาปุ่มที่สองด้านล่างนะครับ มีสี่ปุ่ม ปุ่มแรกเป็นปุ่มหน้า home ปุ่มที่สองปุ่มเข้าเรียนนะครับ ให้นักเรียนสามารถกดเข้าเรียน ได้เลยนะครับ ในปุ่มนี้ก็จะมีแปดกลุ่มสาระวิชาให้กดเข้าไป สาระภาษาต่างประเทศก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษครับ พอกดเข้าไปก็จะเห็นลิงก์สำหรับเข้าเรียนแล้วก็ส่งงาน นะถ้ากดด้านบนลิงก์บนสุดเป็นรูปภาพครับ ส่งงานก็คือส่งงานแต่ละวิชา ครับ ส่วน ปุ่มด้านล่างสีเหลืองนะครับก็เป็นลิงก์สำหรับเข้าเรียน เมื่อกดเข้าไปปุ๊บก็จะไปลิงก์กับ Google Classroom นะครับทำให้ เราสามารถ สอนเด็กผ่านทางช่องทางนี้ และเด็กก็เข้าเรียนทางช่องทางนี้ได้ครับ มีปุ่ม back ครับกด back ไปอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ คณิตศาสตร์ พอกดเข้าไปครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์จะมีป้ายกำกับว่า ใช้สำหรับส่งงานนะครับ ข้างบน พอแตะเข้าไปปุ๊บก็จะมีมาปรากฏหน้าจอนี้สำหรับส่งงานแต่ละวิชาที่ครูมอบหมาย นะสีเหลืองก็เหมือนเดิมครับ เป็น Google Classroom สำหรับเข้าเรียน ต่อมาดูปุ่มที่สามนะครับ เป็นปุ่มของ บุคลากรนะครับ ด้านล่างเขียนไว้ ก็จะมีภาพของคุณครูวิชาที่สอน แล้วก็ข้อมูลการติดต่อเบื้องต้น แล้วก็ลิงก์สำหรับส่งงาน ตรงคำว่าส่งงานครูเมื่อกดเข้าไปก็จะเป็น ส่ง ส่งงานได้นะครับ แยกตามวิชา เออด้านบนสำหรับกด search ค้นหานะครับ ชื่อหรือวิชาครูท่านใดนะเพื่อสะดวกในการที่เราไม่ต้องเลื่อนหาครูก็สี่สิบท่านนะฮะสี่สิบท่านก็ อาจจะแบบว่ารวดเร็วขึ้น เช่นภาษาไทยเราพิมพ์ไปก็เจอเลยอย่างเงี้ยภาษาต่างประเทศอ่าส่งงานได้เลย อ่าแบบนี้ครับ ต่อมาปุ่มที่ เอ่อเออในเมนูนี้สามารถ คุณครูสามารถเพิ่มข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง ได้นะครับ เช่น อ่า ฮะก็จะมีหลายหลายท่านใช่ไหมครับ เราสามารถกดเครื่องหมายบวกด้านบน แล้วก็ใส่ข้อมูลชื่อสกุลกลุ่มสาระ Facebook อะไรที่เราสอนหรืออัปเดตรูปของเราเองได้นะครับ ด้วยตนเองได้เลยช่องทางนี้ และปุ่มที่ สี่ครับมาดูปุ่มที่สี่กัน ปุ่มที่สี่คือแชทก็คือสามารถที่จะเป็นแชทที่แบบว่านักเรียนหรือคุณครูนะครับ สามารถอสอบถามหรือตอบคำถามนักเรียนได้ผ่านทางแชทรวมนี้ได้เลยครับ อ่ายกตัวอย่างให้ดูฮะสวัสดี ครับ แล้วก็กดส่ง อ่ามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไออันที่บนๆคือผมทดสอบก่อนหน้านี้นะฮะ ต่อมาเรามาดูไล่ทีละปุ่มนะฮะ บุคลากร ปุ่มเข้าเรียน แล้วก็ปุ่มหน้าโฮม คือบ้านสัตหีบสคูลจะเป็นหน้าประชาสัมพันธ์นะครับ อ่า เดี๋ยวลองกดเล่นวิดีโอซิเล่นได้ไหม เอาละ เล่นได้นะครับ เล่นได้ เล่นได้ อ่า เป็นลิงก์จาก YouTube นะครับ เอามาแปะไว้ อืม ต่อมาก็เรามาดู อ่า สามารถที่จะขยายได้นะครับ ขยายหน้าจอจากมุมสี่เหลี่ยม อ่า ก็จะขยายมาแบบนี้ อ่า ขยายดูได้ อยากดูเต็มหน้าจอก็ดูได้ครับ แล้วต่อมาเราจะดูที่เมนูบาร์ด้านบนนะครับ ขีดขีดสามขีดด้านบนซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น ขอโทษทีครับ อ่า เดี๋ยวดู ดูกดลองกดที่ภาพสมัครเรียนก็จะมาโผล่ลิงก์ อ่า รับสมัครเรียนนะครับ ก็เมื่อผู้ปกครองกรอกข้อมูลลงไปหรือนักเรียนกรอกลงไปก็จะเป็นการกรอกข้อมูลส่งบันทึกไปยัง อ่า อีเมลโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะได้ปริ้นใบสมัครกัน เนี่ยครับ ต่อมาลองดูเมนู อ่า ถ้ากดเมนูด้านบนก็จะไปโผล่หน้าเฟซประชาสัมพันธ์โรงเรียนนะครับ ก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารได้ เช่นกันผ่านทางช่องทางนี้ อ่า เดี๋ยวเราย้อนกลับก่อนนะครับ เราไปดูในส่วนของ อ่า เมนูด้านบนนะครับ แถบเมนูสามขีดฮะ ปรากฏมาก็จะมี Facebook สบห วันเดือนปี ระดับชั้น ส่งงาน แล้วก็ Music นะฮะ ก็คือลองดูทีละอันปุ่มแรก Facebook สบห ก็คือตัว F Facebook เนี่ยครับ ก็ลิงก์ไปที่ในส่วนของ อ่า Facebook ของสบห เรานั่นเอง อ่า ส่วนของตรงกลางภาพตรงกลางจะเป็นกดที่ภาพเพื่อสมัครเรียนไหมครับ อ่า ตรงนี้ถ้าเราแตะที่ภาพไปปุ๊บ มันจะไปโผล่ลิงก์สมัครเรียน อ่า ผู้ปกครองหรือนักเรียนสามารถกรอกข้อมูลได้ทันที แบบนี้ฮะ ในส่วน Application เนี่ยสามารถฝังในส่วนของหมุดฐานที่ตั้งอาจจะช่วยเหลือในส่วนของแบบ ระบบดูแลช่วยเหลือการเยี่ยมบ้าน การอัปเดตฐานข้อมูลอะไรเงี้ย จะสะดวกง่ายขึ้นนะเดี๋ยวค่อยพัฒนากันต่อไป ต่อมามาลองดูวันเดือนปีครับ ก็คือ อ่า จะเป็นการตั้งเวลานะฮะ ตั้งเวลาปลุก อ่า เอ่อ วันไหนนักเรียน เอ่อ มีการแจ้งเตือนนะฮะ ให้รู้ว่า เออ นักเรียนนะวันนี้เก้าโมงนะมีเรียนนะ มีสอนนะ อ่า โอเค ตั้งนาฬิกาปลุกให้เลย อ่า วันนี้ วันนี้อย่างนี้ครับ หรือใช้ดูเวลาหรือวันที่ก็ได้ครับ แล้วแต่ อ่า ท่านสะดวก ต่อมา อ่าเมนูต่อมาจะเป็นระดับชั้น พอกดเมนูระดับชั้น จะเป็น อ่าชั้นเรียนนะครับไซส์ อ่าสำหรับเช็คชื่อ ต่อมากดเมนูส่งงาน ส่งงานเป็นอะไรส่งงานก็จะแยกตามกลุ่มสาระเงี้ยครับ อ่า กดส่งงานกดเข้าไปก็จะลิงก์หน้านี้เหมือนเดิมแล้วก็กดส่งงานที่ภาพด้านบนเช่นเดิม ขอจบการอ่า อีกอีกอันนึงกันครับอ่าเพลงครับผมก็ลงเพลงให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไรครับขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับสวัสดีครับ